จันทร์วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์แค่นี้เองเอ้าวันจันทร์ เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกถ้าวันจันทร์ก็วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ แค่นี้เองเอ้าวันพุธ วันศุกร์ นึกว่าโดนอีกครั้ง วันพฤหัส โอ้โหวันพฤหัสเยี่ยมมากนะครับคนเกิดวันพฤหัสนี่เพียงพร้อมเพียงดีจริงๆนะครับปรบมือให้คนพฤหัสนะครับ วันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วขาดวันไหนวะ เราโอ้โห คนเกิดวันเสาร์นี่เขาว่าดวงแข็งนะ ฮะคนเกิดวันเสาร์นี่เขาว่ามันแข็งนะ
แข็งแข็ง
แข็งยังไงแก
คือคือคือมีเขาบอกว่าคนวันเสาร์แข็ง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาแต่งงานเขาจะแต่งกับคนวันเสาร์
เออ
แต่งไปปุ๊บ
เออ แต่งไปแล้วจะเป็นไง เออ มันไม่ยอมแข็ง แม่เวรละกู มันแต่งแล้วเสือกไม่แข็งเอ้าวันเสาร์ เครือข่าย เครือข่ายปรบมือหาครั้ง ปรบให้มันวันนี้ พยักหน้าหาที พยักไหล่หาที พยักเอวหาที พยายามเท้าหาที หัวเราะฮ่าฮ่าได้ดังๆผมนับหนึ่งถึงสิบทุกคนต้องนั่งกับเขาที่ให้รวดเร็วที่สุดหนึ่งสองสาม